อันนี้เป็นของหวานที่สาคูบวชเผือกนะคะ ที่เราเตรียมไว้ที่จะไปวัดค่ะ พอตักใส่ถ้วยเสร็จแล้วก็จะมาราดน้ำกะทินะคะ กะทิแล้วก็ ราดไปเลย ค่อยๆหยอดลงไปนะคะ ทำไปวัดเก้าชุดนะคะ ทำใหม่ๆค่ะนี่ ประมาณกระบวยครึ่งค่ะ ดูให้ดูสวยๆนิดนึง โอเคค่ะ เรียบร้อย จากนั้นก็ปิดฝา ปิดฝาแล้วดูดีขึ้นไหมคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นชุดขนมหวานนะคะ เก้าชุด ต่อไปเราจะมาเตรียม น้ำยากันนะคะ เดี๋ยวเราขอเก็บของหวานก่อน น้ำยาขนมจีนเราจะใส่ถ้วยอันนี้นะคะ เก้าชุดเหมือนกันค่ะ ค่ะ อันนี้จะมาตัก น้ำยาขนมจีนนะคะ น้ำยาแกงเขียวหวานค่ะ กลัวหก โอเค ก็จะใส่กล่องประมาณสองกระบวยนะคะ แล้วก็ แต่งด้วยใบโหระพานิดหน่อยค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้แกงเขียวหวานหนึ่งชุด แล้วก็ปิดฝา ทำแบบนี้ไปเก้าชุดเลยนะคะ น่าจะได้อยู่เนาะ น้อยไปไหม ว่าก็โอเค สำหรับขนมจีนหนึ่งชุดเนาะ ก็จะประมาณนี้ อีกสักหน่อยนึงก็ได้ค่ะ มันจะ น้ำน้อยๆ ปิดฝา ต่อไปก็เป็นเซตขนมจีนกับผัก ขนมจีนกับผักใส่กล่องโฟมเลยแล้วกันนะคะ เพื่อความรวดเร็ว นะคะขนมจีน ถุงเราอยู่ไหนเนี่ย โอเค ใช้ถุงรองนิดนึงค่ะ รองโฟม แล้วก็ผักที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ กะหล่ำปีหั่นฝอยค่ะ ก็วางลงไปเลย โอเค หาที่วางก่อน แล้วก็ โอ้ย ร่วง ถั่วฝักยาวค่ะ จะใส่ข้างๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ โอเค จับดีๆหน่อยนะคะ แล้วก็ใบ โหระพาค่ะ อาจจะ เด็ดนิดนึง จะได้ทานได้เลยเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็ตรงข้างๆจะวางขนมจีนนะคะ ขนมจีน ขออนุญาตแกะก่อน ไม่ได้ซื้อเป็นแบบกิโลมานะคะ ซื้อเป็นแบบแพ็คเล็ก เพราะว่าเนื่องจากเวลาจำกัดนะคะ แล้วก็ขนมจีนค่ะที่ซื้อมา ขอ ล้างมือก่อนนะคะ ให้มือเปียกน้ำจะได้หยิบได้ง่ายๆค่ะ ขนมจีนก็ประมาณสักสองจับเนาะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ประมาณนี้เนาะ น่าจะพอหนึ่งชุด พระฉันเยอะไหม โอเค อีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะ นี่ เราซื้อเป็นตะกร้าเล็กนะคะ หัวอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะจัดแบบนี้นะคะ อีก กะรวมทั้งหมดเป็นเก้าชุดนะคะ แล้วก็ ปิดฝา เนี่ยค่ะ ก็จะมีชุดนี้นะคะที่ไปวัด แล้วก็มีน้ำยาขนมจีนค่ะ แล้วก็ขนมหวาน เนี่ยค่ะ ชุดนี้ เราจะทำแบบนี้ไปอีกเก้าชุดนะคะ เพื่อจะไปทำบุญในวันนี้นะคะ ขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อน แล้วก็จัดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ